ขอต้อนรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์จากทั่วทุกมุมโลกเข้าสู่ทีมสิงโตทอง Golden Lions Legion แพลตฟอร์มที่ Arena Breakout สร้างขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เหล่าครีเอเตอร์มากความสามารถได้โชว์ผลงานอันน่าทึ่ง ในช่วงทดสอบเบต้าทั่วโลก เราดีใจที่ได้เห็นผลงานอันโดดเด่นจากคอนเทนต์ครีเอเตอร์กว่า 4,000 รายทั่วโลก เราจึงอยากแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจ ต่อเหล่าครีเอเตอร์ที่ให้ความร่วมมือกับเราเสมอมา โดยครีเอเตอร์สามารถเข้าร่วมอีเวนต์ล่าสุดนี้ได้ ผ่านช่องทาง YouTube TikTok Twitch และแพลตฟอร์มอื่นๆ เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ คงสงสัยกันสินะว่าทีมสิงโตทอง การหลบหนีออกจากแดนมืดไปพร้อมกับของล้ำค่า จะไม่ใช่แค่ภารกิจในเกมเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เป็นโอกาสสำหรับเหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วยนะ ซึ่งรางวัลที่เราได้เตรียมไว้นั้นมีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไอเทมในเกม รวมถึงบันเดิลจัดเต็มอันล้ำค่า พันธบัตร สถานะการเป็นสมาชิกระดับ Elite รวมถึงฉายาในเกมสุดพิเศษสำหรับเหล่าครีเอเตอร์ด้วยนะ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีโอกาสลุ้นรับ 1 ล้านโคเอินสำหรับแฟนๆของคุณด้วยละ นอกจากนี้เหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ยังจะได้รับรางวัลและการสนับสนุนจาก Official ในโปรแกรมทีมสิงโตทองนี้อีกด้วย โดยรางวัลนั้นแบ่งออกเป็นรางวัลสำหรับการส่งคอนเทนต์และรางวัลสำหรับยอดวิว ยอดไลค์ ซึ่งรางวัลสำหรับการส่งคอนเทนต์ก็คือเงินสด ยิ่งคุณมียอดผู้ติดตามในช่องทางหลักหนึ่งช่องทางของคุณเยอะมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับรางวัลมากเท่านั้น ส่วนรางวัลสำหรับยอดวิวยอดไลค์จะอ้างอิงจากจำนวนยอดวิวยอดไลค์ในคอนเทนต์ของคุณ นอกจากนี้คุณยังจะได้รับการสนับสนุนจาก Official อยู่เรื่อยๆ เช่น พันธบัตรแจกฟรี เพื่อเพิ่มยอดการใช้งานและยอดวิว ซึ่งเท่ากับว่าคุณสามารถเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงดวงใหม่ หรือเซเลบชื่อดังได้จากโปรแกรมทีมสิงโตทองของเรา ครีเอเตอร์ที่เข้าร่วมทีมสิงโตทองยังจะได้รับสิทธิ์เข้าถึงทัวร์นาเมนต์น่าตื่นเต้นอีกมากมายด้วยนะ นอกจากนี้เหล่าครีเอเตอร์เองสามารถเข้าร่วม challenge ในแต่ละรายการ พร้อมกับผู้ติดตามของคุณเพื่อเข้าร่วมงาน และลงแข่งในทัวร์นาเมนต์ทางการสำหรับครีเอเตอร์เพื่อวัดฝีมือกับครีเอเตอร์คนอื่นได้ด้วยนะ เข้าร่วมทีมสิงโตทองได้แล้ววันนี้ แล้วมาฝ่าออกจากแดนมืดพร้อมทองจำนวนมากกัน